หลวงพ่อเจ้าคะ ตลอดการสนทนาที่ผ่านมา หลวงพ่อได้ทำให้ความสงสัยอันเป็นข้อขัดแย้งต่างๆในใจของดิฉันหมดสิ้นไป แต่บัดนี้ดิฉันมีปัญหาชุดใหม่ ซึ่งมีความซับซ้อนยิ่งขึ้น เป็นปัญหาที่ดูเหมือนว่าคำตอบจะเป็นไปได้ทั้งสองทาง หรือดูขัดแย้งกันในตัวเองเจ้าค่ะ
ดีแล้วโยมวาสนา ปัญญาที่คมกล้าย่อมมองเห็นเงื่อนงำที่ซับซ้อนได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อาตมาพร้อมที่จะรับฟังและสนทนาเพื่อไขปัญหานั้นๆแล้ว
ปัญหาแรกคือเรื่องของการระลึกชาติเจ้าค่ะ หากการเวียนว่ายตายเกิดมีอยู่จริง และกระแสแห่งจิตและกรรมก็สืบเนื่องกันไปไม่ขาดสาย แล้วเหตุใดคนส่วนใหญ่ หรือแทบจะทั้งหมด จึงไม่สามารถระลึกถึงเรื่องราวในอดีตชาติของตนเองได้เลยแม้แต่น้อยนิดแล้วเจ้าคะ หากเราเคยเป็นบุคคลนั้นจริง ความทรงจำเหล่านั้นหายไปไหน อะไรคือสิ่งที่ขวางกั้นความทรงจำนั้นไว้
เป็นคำถามที่สมเหตุสมผลยิ่งนักโยม อาตมาขอถามโยมสักข้อหนึ่งเถิด หากมีบุรุษผู้หนึ่งเดินทางออกจากหมู่บ้านของตน ไปอาศัยอยู่ในต่างเมืองเป็นเวลานานหลายสิบปี จนกระทั่งแก่ชราแล้วจึงเดินทางกลับมายังหมู่บ้านเกิดของตนอีกครั้ง โยมคิดว่าเขาจะสามารถจดจำเส้นทางเล็กๆน้อยๆหรือบ้านทุกหลังคาเรือนในหมู่บ้านนั้นได้อย่างแม่นยำเหมือนเช่นในวัยเยาว์หรือไม่
ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยเจ้าค่ะ กาลเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนานย่อมทำให้ความทรงจำเลือนรางไปอย่างแน่นอน เขาอาจจะจำได้เพียงภาพรวมกว้างๆ หรือสถานที่สำคัญบางแห่งเท่านั้น แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ย่อมสูญหายไปเป็นธรรมดา
ถูกต้องแล้วโยม การระลึกชาติก็เป็นเช่นนั้นแหละ การเดินทางข้ามภพข้ามชาติของเรานั้น ยาวนานยิ่งกว่าการจากบ้านไปเพียงไม่กี่สิบปีนัก เราได้เกิดและตายมาแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน แต่ละชาติก็มีประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย ทับถมกันอยู่เสมอ ความทรงจำเก่าๆจึงถูกบดบังและเลือนรางไปตามกาลเวลาที่ยาวนานอย่างประมาณมิได้
เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้เจ้าค่ะ แต่ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งหรือไม่เจ้าคะ เพราะแม้แต่เรื่องราวในชาตินี้เอง ตอนที่เรายังเป็นทารกแรกเกิด เราก็ไม่สามารถจดจำอะไรได้เลย ทั้งที่เป็นช่วงเวลาที่ไม่นานนัก
ถูกต้องที่สุดโยม นั่นคืออีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่า อาตมาขอถามโยมว่า หากมีคนนำเมล็ดพันธุ์พืชที่แข็งและแห้งสนิทไป ใส่ไว้ในภาชนะที่ปิดมิดชิด โยมคิดว่าเมล็ดนั้นจะสามารถงอกงามขึ้นมาได้หรือไม่
งอกขึ้นมาไม่ได้แน่นอนเจ้าค่ะ เพราะขาดปัจจัยที่จำเป็นคือดิน น้ำและอากาศ
แล้วการเกิดในครรภ์มารดาและโยม สภาวะในครรภ์นั้นคับแคบมืดมิด และต้องนอนคุดคูอยู่ในครรภ์เป็นเวลานาน เปรียบได้กับเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในภาชนะปิดสนิทหรือไม่
เปรียบได้เลยเจ้าค่ะ เป็นสภาวะที่อึดอัดและไม่เอื้ออำนวยอย่างยิ่ง
ถูกต้องและโยม จิตที่ปฏิสนธิในครรภ์มารดานั้นยังอ่อนแออย่างยิ่ง และต้องอยู่ในสภาวะที่คับแคบและถูกบีบคั้นอย่างมาก เมื่อคลอดออกมาก็ต้องประสบกับความเจ็บปวดอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่ง กระบวนการเกิดอันแสนสาหัสนี้เองที่เปรียบเสมือนกำแพงขนาดใหญ่ ที่บดบังและสกัดกั้นความทรงจำในอดีตชาติไว้โดยสิ้นเชิง ดุจดังเมล็ดพืชที่ไม่สามารถงอกงามได้ในที่อับอากาศ ความทรงจำจึงไม่สามารถปรากฏขึ้นมาในจิตที่ยังอ่อนแอ และเพิ่งผ่านกระบวนการเกิดอันทุกข์ทรมานมาได้ ดังนั้นโยมวสนา เหตุที่เราจำอดีตชาติไม่ได้ จึงมีอยู่สองประการหลัก คือ หนึ่ง เพราะกาลเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนานเกินไป และ สอง เพราะกระบวนการเกิดในครรภ์อันทุกข์ทรมานได้บดบังความทรงจำนั้นไว้ จะมีกระแต่ผู้ที่ได้ฝึกฝนสมาธิจนจิตมีกำลังแก่กล้าเท่านั้น จึงจะสามารถทำลายกำแพงแห่งการเกิดนี้ และย้อนระลึกถึงอดีตชาติของตนเองได้
สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ เป็นการอธิบายที่คลี่คลายเงื่อนงำได้อย่างหมดจด ทำให้ดิฉันเห็นภาพของอุปสรรคที่ขวางกั้นความทรงจำได้อย่างชัดเจนยิ่งนัก